เจอสองรังนะครับที่มากินทองอุไรหน้าบ้านผมเนาะ นู่นครับ หลบอยู่ในต้นโพหนึ่งรัง อีกรังหนึ่งอ่อนครับผม แต่อันนี้เอาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับย้อนแสงหน่อยนะครับ รังประมาณสัก ศอกกว่าๆไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ2 ศอกไม่เกินนะครับ ขึ้นไปใกล้น่าจะใหญ่ขึ้นอีกหน่อย อยู่ต้นโพครับผมนี่ รก นะครับ
โคนต้นโพนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไป ทางนี้นะครับ
ไม่สูงเท่าไหร่ครับผม ขวดน้ำปิดฝารวงสวยงาม เหลืองทองอลาม ดูน้ำครับโอ้ย ตอนแรกว่าจะไม่ชิมแล้วอดไม่ได้ ไปดูสักหน่อยนะครับผม หอมหอม หอมมากครับผม ไม่มีเกสรเลยนะครับรังนี้มีแต่น้ำหวานนะครับ โอเคอยู่ครับใช้ได้ ดูความฉ่ำ ได้ ดู เขาก็มากินกันนะครับขอก่อนอันนี้ขอ ก้อนนี้ผมขอนะครับ ส่วนก้อนนู้น เดี๋ยวตัดใส่ถุงครับ แต่เนี้ยผมจะกิน ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเกสรผมตัดมาเอาน้ำทั้งนั้นเลย พอแล้วเดี๋ยวเพิ่งดูดน้ำนะครับดูดเต็มเลยเดี๋ยวผมขอตัดก่อน
นะครับน้ำยังสวยนะครับผม เดี๋ยวต้องไปตีกลางต่อครับต้นโพเหมือนกันแต่ต้นนั้นเป็นโพสีแดงนะครับอันนี้เป็นโพเงินหรือโพขาวนะ โพแดงโพทองเลยนะครับ ต้นนั้นจะรังใหญ่กว่านี้หัวน้ำใหญ่แล้วก็สูงกว่าเอาเท่านี้ครับสวัสดีครับ